สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่channel ของเรากันอีกแล้ว เย้ วันนี้เราก็จะมาพบกับน้องแมรี่คนดีคนเดิมของเราเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้หิมะตกอยู่แล้วน้องก็สภาพแย่มาก น้องก็คือยืนกินน้ำทั้งๆที่ปวดฉี่ค่ะ ท่ามกลางหิมะ ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันว่าจะกินน้ำตอนปวดฉี่ทำไมนั่นอย่าฉี่แตกนะ ขอร้องล่ะ ขอร้องล่ะ ขึ้นห้องไปฉี่ดีๆเถอะ เดี๋ยวเราให้น้องเข้าบ้านนะคะ ทันไหมเอ่ย คือไม่นะ ไม่ ไม่จริง ฉี่แตกไปแล้วเรียบร้อย1แมตช์เดี๋ยวเราให้น้องนะคะ ไปทำอาหารรับประทานนิดนึงเนาะ ตอนนี้สภาพ hunger น้องดูย่ำแย่มากเลย คุณแมรี่อยากจะรับประทานเป็นอะไรดีคะ scramble egg กับเบคอนแน่นอน ดูทรงแล้ว อันนี้คืออยากกินเอง ไม่ใช่แมรี่อยากกินหรอก เออแล้วน้องก็รู้สึกอับอายมากเพราะว่า <laughs> ฉี่รดกางเกงเมื่อกี้ คือเดินขึ้นห้องมาไม่ทันอ่ะ น่าสงสารมากเลย แล้วก็เราเนี่ยไม่ลืมที่จะหาแฟนให้น้องเนาะ แต่ว่าใครจะมาเป็นแฟนน้องดีเนี่ย คือตอนนี้น้องก็รู้จักคนเยอะมากๆค่ะ รู้จักเต็มไปหมดเลย แต่ส่วนมากก็น่าจะมีสามีกันไปหมดแล้ว เพราะว่าเป็นแบบว่าเป็นลูกค้าที่เราไปแต่งบ้านให้อะเนาะ หรือว่าเราจะจีบลูกค้าบ้านถัดไปดี ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นใครอะเนาะ แต่ว่าดูแล้ววิธีที่ง่ายที่สุดในการหาแฟนให้น้องก็คือการไปเจอลูกค้านั่นเอง แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวขอรับงานก่อนเนาะ เราคิดไว้ว่าเราอยากทำอะไรที่แบบว่ามันใหม่ๆบ้าง นี่เราจะลองรับงานง่ายๆดูนะคะ เราจะรับงานนี้นะคะ living room level renovation บ้านนี้รู้สึกเหมือนจะยังไม่เคยรับงานจากบ้านนี้เลยนะ ก็โอเค ก็ไปดูกันว่าบ้านเขาจะเป็นยังไง อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่บ้านในซูรานี่แล้วอ่ะ แล้วก็ขอเป็นบ้านที่มีเฟอร์นิเจอร์ด้วยนะ ไม่งั้นก็คงจะต้องทุบประตูเขาไปขายทิ้ง ก็คือจะแซวไม่เลิก ขายประตูบ้านลูกค้าทีก็แซวยันลูกบวชเลยอะไรอย่างนี้อ๋อแล้วเราก็มีเงินเยอะมากเลยตอนนี้เดี๋ยวเราจะทำการตกแต่งอะไรเพิ่มเล็กๆน้อยๆนะคะ เพราะว่าเอาจริงๆแล้วอ่ะ ครั้งที่แล้วอ่ะได้ตังค์เยอะมากเลย เราก็อาจจะทำเป็นห้องนั่งเล่นให้น้องนะคะ จริงๆตอนนี้คือเราไม่อยากจะตกแต่งอะไรมาก เพราะว่าเราเพิ่งจะโหวตไอ้นี่ไปอะค่ะ เป็น Modern Development มันจะทำให้อพาร์ตเมนต์นี้เปลี่ยนไปนิดนึงอะเนาะ พวกประตูแล้วก็หน้าต่าง layout ของหน้าต่างอะไรเงี้ย มันก็จะต่างไปจากเดิม เราก็เลยยังไม่ค่อยอยากจะทำอะไรมาก แต่ที่ทำได้ตอนนี้ก็น่าจะทำไปก่อนให้ห้องมันดูมีอะไรบ้าง เราก็จะเพิ่มเป็นพื้นที่นั่งเล่นให้กับน้องนะคะ เพื่อที่จะได้มีพื้นที่ห้องรับแขกแบบจริง ๆ จังๆสักที เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยบอกเลยว่าน้องค่อนข้างขาดความสนุกสนานในการใช้ชีวิตความสนุกเดียวที่น้องมีก็คือการอ่านหนังสือนะคะ ซึ่งเราบอกแล้วว่าการอ่านหนังสือนะมันไม่ได้ enjoy สำหรับทุกคนนะ ข้างใต้ตรงนี้เดี๋ยวเราจะใส่เป็นทีวี stand ไปนะคะ เพราะว่ามันช่างเหมาะสมอะไรกันขนาดนี้ เนี่ยเป็นแบบนี้ดูหรือว่าดูใหญ่ไป ดูใหญ่ไปไหมคุณผู้ชม ใส่เป็นโคมไฟนี้ไปด้วยเพราะว่ามันช่างน่ารักและสว่างไสว คือแบบติดอันเดียวสว่างทั้งบ้าน เดี๋ยวเราเอาไฟอันนี้มาใส่ในครัวแทน แล้วก็ข้างๆตรงนี้เนี่ยมันยังมีพื้นที่เหลืออยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เป็น end table เข้าไปเนาะ โต๊ะเอาไว้สำหรับวางของกระจุกกระจีใส่เป็นเหมือนเดิมเลย coffee table ซึ่งไม่มีที่จะใส่แล้ว ก็คือเดินยังไงก่อน เราก็จะเบียดเบียดมันนิดนึงนะคุณผู้ชม เนี่ยประมาณเนี้ยดูแคบไปหน่อยไหมอ่ะ คือตรงนี้เราตั้งใจให้มันเป็นอีกห้องนึงไง คือใครจะมาอยู่ก็ไม่รู้แหละ แต่ว่าก็ต้องมีห้องเอาไว้ก่อน เนี่ยประมาณเนี้ย งั้นแสดงว่าเลื่อนถอยหลังมาได้นิดนึง โอเคไหมอ่ะ โอเคแหละ ดูอึดอัดน้อยลง แล้วเพื่อเป็นการแบ่งพื้นที่ที่แบบว่าถูกต้องสวยงามนะคะคุณผู้ชม อย่าลืมที่จะใส่พรมเข้าไปด้วยทุกครั้ง เพราะว่ามันช่างน่ารักอะไรขนาดนี้ พรมมันก็ดูไม่ค่อย symmetrical กับพื้นที่สักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าโต๊ะอันนี้มันแปลกๆ แล้วก็โซฟามันก็แปลกๆ มันก็เลยดูไม่ค่อยตรงกลาง ถ้าวางไว้ตรงนี้ก็ยังดูแปลกอยู่ดี ประมาณนี้ก็น่าจะแปลกน้อยลง เป็นไง ดูโอเคเนาะก็ได้อยู่ คุยเองตอบเอง แล้วก็น่าจะทำการเปลี่ยนพื้นที่ด้านนอกนิดหน่อยด้วยการใส่เป็นสีแบบสีพื้นๆเข้าไป ขอหาสีพื้นๆที่ดูสวยงามหน่อยค่ะ คือห้องน้องเนี่ยมาเป็นสไตล์แบบว่าสีทึบๆอะเนาะ ถ้าใส่เป็นสีน้ำเงินแบบนี้ไปเลย มันก็จะดูค่อนข้างทึบเกินไปหน่อย อาจจะใส่เป็นสีเทาแบบนี้นะคะ ไปด้านหนึ่งมันก็จะให้โทนแบบมืดๆ แล้วก็ตรงนี้พรมดูไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่ เราว่าถ้าเปลี่ยนเป็นสีอื่นน่าจะโอเคขึ้นนี้ ล้อเล่น <laughs> สีนี้ละกัน <laughs> มันก็จะดูมืดๆหน่อยเนาะ แต่ว่ามันดูโอเคดีอะเป็นอพาร์ตเมนต์ที่ดูมืดๆ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เราทำให้มันเป็นคล้ายๆกับว่าเป็น hallway นิดนึงอะเนาะ แบบว่าเป็นพื้นที่ปิดต้องเดินเข้ามาตรงนี้ แล้วก็ถึงจะเจอประตูแยกไปห้องนอนห้องนึง ห้องน้ำห้องนึง แล้วก็เป็นห้องนอนอีกห้องนึง ค่อนข้างเป็นอพาร์ตเมนต์ที่ใหญ่มาก ทีนี้เนี่ยเราลืมใส่อะไรให้น้องเข้าไปรู้ไหมคะ ถังขยะทุกคน นี่มันสำคัญมากเลยนะ นี่มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆ ถังขยะนี่มันคือเรื่องใหญ่ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะ ต้นไม้อีกแล้ว <laughs> เหมือนจะต้องใส่ต้นไม้ไปทุกที่ของบ้าน ก็มันสวยอะ่ะ ใช่ไหม แล้วก็หาพื้นที่วางถังขยะดีๆ ไม่ค่อยจะได้เลย น่าจะต้องวางเอาไว้ตรงนี้แบบนี้ นี่ขนาดบอกแล้วนะว่าไม่ค่อยจะอยากแต่งบ้านเยอะสักเท่าไหร่ เพราะว่าเดี๋ยวก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลง layout อยู่ดี แต่นี่ก็คือแต่งไม่หยุดเลย งง แล้วเดี๋ยวพอมันอัปเดตเป็น layout ใหม่ปุ๊บ ก็ต้องมานั่งแต่งใหม่อีก แต่ก็ไม่เป็นไรนะ อย่าลืมใส่ range hood ไปให้น้องด้วย เนี่ย ดูดีปะ โอ้โห ที่สุดอะมันน่าจะต้องมีสักวันนะที่น้องจะต้องแบบว่าย้ายออกไป อยู่ด้านนอกไม่ใช่หมายถึงข้างนอกบ้านนะ หมายถึงว่าออกไปอยู่แบบเขาเรียกว่าอะไรบ้านเป็นหลังๆ เหมือนที่แบบชาลีทำอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีตังค์นะจ๊ะ ก็อยู่อพาร์ตเมนต์ไปก่อน ก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะคะ การแต่งอพาร์ตเมนต์ครั้งนี้ก็เพิ่มในส่วนของพื้นที่นั่งเล่นเข้ามา แล้วก็กั้น layout ตรงนี้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีการทำ layout ตรงนี้ใหม่นิดหน่อยก็จริงๆมันก็มีฟังก์ชันพื้นฐานอะไรอย่างงี้ครบแล้วแหละ มันก็จะเหลือในส่วนของที่แบบเป็นของตกแต่งเล็กๆน้อยๆ แล้วก็การเพิ่มพื้นที่การใช้งานตรงนี้ ซึ่งตอนนี้เราก็ยังไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันว่าเราจะทำเป็นอะไร แต่เดี๋ยวก็ค่อยมาดูกันอีกที แต่ว่าตอนนี้เนี่ยน้องค่อนข้างมีสภาพที่น่วมมากๆเลย หมายถึงว่าความสนุกของน้องแย่มาก แต่น้องก็หนีเข้านอนแล้ว งั้นเราก็ให้น้องไปนอนก่อนเลยละกันนะคะ งานเนี่ยจะเริ่มตอน 9 โมงเช้าวันเสาร์ ก็อีกไม่กี่ชั่วโมงที่จะถึงนี้ โอเค เดี๋ยวเราให้น้องนอนไปก่อน แล้วตื่นมาก็ค่อยไปดูทีวีอ่านหนังสือทำอะไรสนุกๆนะคะ โอเค เราว่าได้เวลาต้องตื่นแล้วแหละ เพราะว่ามัน 7 โมง จะ 8 โมงแล้ว แล้วก็ต้องเริ่มงานในอีกไม่ช้า แต่ว่าความสนุกยังแย่อยู่เลย เฮ้ย เมื่อกี้น้องคลานขึ้นเตียงด้วยอ่ะ เก๋อ่ะ เราไม่เคยใช้โซฟาอันนี้มาเล่นเลยนะ ก็เป็นครั้งแรกที่เห็นว่ามันมีท่าคลานขึ้นโซฟาด้วย เก๋มากเลยอ่ะ นั่งบนเตียงแบบนั่งแบบนี้มันจะปวดหลังเอานะ ใช่ไหม นั่งท่านี้คือปวดหลังแน่ๆ แบบไม่ต้องสืบทราบนะคะ เพราะว่านั่งบ่อยท่านี้ แล้วก็นั่งเสร็จก็ปวดหลังมาก อย่าไปทำตามนะคุณผู้ชม แล้วก็ได้เวลาไปทำงานพอดีเลย ไปกันเถอะ
เย่
และนี่ก็คือบ้านที่เราจะต้อง มองไม่เห็น เอาใหม่ เอาใหม่ และนี่ก็คือบ้านที่เราจะต้องมาทำการ renovate กันนะคะ โอ้ คือห้องไหนอะอ๋อ นี่คือเรามัน renovate อพาร์ตเมนต์ให้เขาเหรอคะเนี่ย น่าจะเป็นห้องนี้แหละ เขาให้เราทำอะไรนะ living room ใช่ไหม โอเคก็ได้ เดี๋ยวเรามาทัวร์อพาร์ตเมนต์เขากันหน่อยดีกว่านะคะ นี่ เดินเข้ามาก็จะเจอ hallway ที่แคบๆแบบนี้ อันนั้นคือห้องอะไรอะอันนี้ก็คือห้องน้ำที่ดูแบบว่ามีคราบอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะคะ เดินมาอีกนี้ก็เจอห้องครัว ห้องครัวที่เป็นแบบเตาแบบเขียวๆ แล้วก็ตู้แบบเขียวๆ โอ้โห และ cabinet กับเคาน์เตอร์เขาก็คือโคตรจะสกปรก <laughs> สกปรกมากๆเลยคุณผู้ชม แล้วก็อันนี้จะเป็นมุมนั่งเล่นแล้วอันนั้นอะไรอ่ะ เครื่องตีฟองเหรอ เอาไว้ดูดไอน้ำแน่เลยนะ <laughs> ตลกดี โอ้มีท่อโผล่มาอยู่กลางห้องด้วยนะคะ แต่ว่าห้องนี้เนี่ยบอกเลยว่าวิวสวยที่สุด โอ้โห โดยรวมแล้วเนี่ย น่าจะเป็นการ renovate ที่ค่อนข้างลำบากใจมากเลย เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ เขาจ้างเรามา renovate แค่ในส่วนของห้องนั่งเล่นใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจะทำแค่แบบห้องนั่งเล่นอ่ะ คือน่าสงสารเขานะ ทุกคนดูแบบดูส่วนอื่นของบ้านของเขาสิ คือ สมควรได้รับการบูรณะอย่างยิ่ง แล้วก็เราลองดูแล้วนะ บ้านนี้มีสมาชิกทั้งหมด 3 คนนะคะ แต่ว่ามีเตียงให้พอแค่สำหรับ 2 คนเท่านั้นเองอะเราว่าถ้าเกิดว่างบเหลืออะไรอย่างเงี้ย เราก็อาจจะเพิ่มเตียงให้เขาเนาะ อาจจะทำเป็นแบบบังเบดอะไรอย่างเงี้ย ให้มันพอได้มีพื้นที่เพิ่มในการอยู่อาศัยมากยิ่งขึ้น เขาไม่ได้ขอเราก็จะทำไง ไม่ต้องขอฉันก็ทำให้อะไรเงี้ย เดี๋ยวเราต้องทราบ ความชอบของเจ้าของบ้านหน่อย คุยมาแล้วได้นิดนึงนะคะ เขาชอบการตกปลา singing นะคะ การร้องเพลง ชอบ dancing ด้วย แล้วก็ชอบสีชมพู อุ๊ย ตายแล้ว หรือว่านี่จะเป็นโอกาสอันดีในการทำให้เราใช้สีชมพู จริงๆเราอยากทราบว่าเขาชอบดีไซน์สไตล์ไหนนะคะ ก็น่าจะดีกว่า เพราะว่าเราก็คงจะมาตกปลาในห้องนั่งเล่นไม่ได้หรอกถูกไหมคุณผู้ชม เมื่อกี้เราถามเขาไปต้องเยอะนะคะ ว่าแบบว่าชอบการตกแต่งสไตล์ไหน แต่ก็ไม่มีใครบอกอะไรเราเลยนะ ดูเหมือนว่าคุณเจ้าของบ้านจะไม่ค่อยให้ความร่วมมือ แล้วตอนนี้ก็ฮะ บ่าย 2แล้วเหรอ คือคุยมาตั้งนานมากแล้วอะแต่ก็ยังไม่ค่อยจะได้เรื่องอะไรเลยนะคะ บ้านหลังนี้ เป็นบ้านที่ดูแบบว่ารกรุงรัง แต่ว่าหัวใจหวานแหวว เราว่าคุยต่อไปก็ไม่น่าจะได้ประโยชน์อะไร เดี๋ยวเราจะไล่ๆเขาไปไกลๆแล้วนะคะ เพราะว่า น่าจะต้องเริ่มทำการรีโนเวทแล้ว เพราะมันค่อนข้างที่จะเย็นมากแล้ว ไม่ลืมที่จะถ่าย before photo ไว้ด้วยนะคะ เพื่อภาพ before after ที่สวยงาม อันนี้คือมุมที่เราหลักๆที่เราจะต้องรีโนเวทเลยนะ ก็คือห้องนั่งเล่นเนาะ ก็คือแบบว่าหรูหราเป็นที่สุด แล้วก็ มุมนี้นะคะ โห ทุกคนดูพื้นกระเบื้องเขาดิ น่าสงสาร มาเราก็จะมารีโนเวทบ้านให้เขากันเลยนะคะ อย่างแรกเลยเนี่ย ที่เราจะต้องทำก็คือ เราจะทำการบูรณะไฟให้เขาใหม่นะคะ ด้วยการติดไฟเพิ่มไป โอ้โห เหมือนได้ชีวิตใหม่เลยทันที ทีนี้เราก็จะเห็นความสกปรกแบบว่าทุกซอกทุกมุมของเขา คือเราเห็นห้องครัวแล้วเรารับไม่ได้มากเลยอะทุกคน คือมันไม่ได้ ห้องครัวมัน <laughs> น่าเกลียดมากเลยอะ <laughs> เดี๋ยวเราขออนุญาตทุบเฟอร์นิเจอร์ที่แบบว่าน่าเกลียดน่าเกลียดทิ้งไปก่อนนะคะ มันไม่ได้จริงๆอ่ะทุกคน เราทำห้องครัวไปให้เขาด้วยเลยแล้วกันเนาะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว แล้วก็อาจจะเปลี่ยนเก้าอี้ตรงนี้ให้เขาเนาะ อันนี้bookcase เขาก็ดูไม่ได้แย่อะไรอยู่แล้ว อาจจะไม่ได้ดูดีแต่ว่าก็เก็บเอาไว้เนาะ โต๊ะกับคอมพิวเตอร์นี้ก็โอเค แต่ที่รับไม่ได้เลยเนี่ยก็คือ floorboard นะคะ เดี๋ยวเราใส่ floorboard อันใหม่ให้เขานะคะ ขอเลือกก่อนว่าจะเอาแบบไหนดี เขาเนี่ยอยากให้เราแต่งห้องออกมาเป็นสีชมพูนะคะ เพราะฉะนั้นเลยเราก็จะเลือกใช้เป็นพื้นสีอ่อนๆแบบนี้นะคะ ส่วนของผนังเนี่ยเราก็อยากให้มันมีความชมพูตามที่เขาชอบอะเนาะ เดี๋ยวเราจะทาสีชมพูไปทั่วห้องก่อนละกัน อาจจะมี feature wall บ้าง ให้สีมันดูแบบว่าไม่ชมพูจ๋าจนเกินไป feature wall ที่เราจะใช้นะคะ ก็น่าจะเป็นอิฐอันนี้เนาะ ทาไปสักด้านหนึ่ง เอ๊ะมันก็ดูไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่ อาจจะใช้อย่างอื่นแทน ถ้าเป็นอันนี้ก็โอเคนะคะ ดูไม่ได้แย่ น่าจะทำเป็นแบบประมาณนี้ แล้วก็ตรงนี้กระเบื้องที่แบบว่ารับไม่ได้แบบที่สุดในโลกเลย คืออะไรมันจะสกปรกขนาดนี้อ่ะ คนอะไรไม่เคยล้างกระเบื้องเลยเหรอ แล้วก็จะทำการเปลี่ยนเป็นกระเบื้องแบบเดิมนะคะ แต่ว่ามาในสภาพที่โอเคกว่า ก็จะเป็นแบบนี้อ่ะเนาะ มาเริ่มทำการใส่เฟอร์นิเจอร์กันเลยดีกว่า เราก็จะใส่เป็น fireplace ไปให้เขา มี fireplace สีชมพูไหมคะ บ้านนี้ผู้ชายอยู่กันทั้งบ้านเลยนะ แต่รู้สึกว่าต้องการความหวานแหววเป็นที่สุด เราก็จะใส่เป็นอันนี้ไปแล้วกัน เพราะว่ามันขนาดค่อนข้างเล็กนะคะ เราไม่ได้มีพื้นที่แบบว่า living space ใหญ่ขนาดนั้น แล้วทีนี้เราก็จะใส่เป็นเก้าอี้สีชมพู มีเก้าอี้สีชมพูไหมคะ คุณผู้ชายอยากจะได้ชมพูแบบไหน ชมพูนี้หรือเปล่า หรือชมพูนี้ หรือชมพูนี้ ดูทรงแล้วเนี่ย ไม่น่าใช้เลยสักชมพูเฮ้ย ชมพูนี้ว่าไม่ได้นะ เฮ้ย ดูดี ดูแบบชมพูชมพู เราใช้นี้ดีกว่า น่ารักดีนะ ก็คือมองจากดาวอังคารก็รู้ว่าชมพู เฮลิคอปเตอร์บินผ่านห้องอ่ะ ก็ยังมองเห็นผ่านหน้าต่างเลยว่าเป็นสีชมพูอ่ะ คือมันชมพูแรงมากถ้าคุณยังบอกว่านี่ไม่ใช่สีชมพู เราก็ไม่รู้จะพูดว่ายังไงแล้วนะคะ โคมไฟก็ขอใส่เป็นอะไรที่มันธรรมดาธรรมดาหน่อยนะคะ เป็นอันนี้เลยค่ะ น่ารักไหม เอียงเอียงหน่อย เพื่อความดูมีอะไรเราวางทับท่อน้ำด้วยนะคะ ตรงเมื่อกี้ แล้วก็มุมนี้เนี่ยมันมีอะไรก็ไม่รู้ยื่นออกมา เราก็อาจจะใส่เป็นต้นไม้นะคะ เพราะว่ามันไม่มีสิ่งอื่นแล้วที่จะมาปกปิดไอสิ่งนี้ได้ บอกเลยว่ามีแค่ต้นไม้สิ่งเดียวเท่านั้นที่สามารถทำได้ แล้วก็วางไม่ได้ด้วย เดี๋ยวก่อน ได้แล้วทุกคนสบายใจหายห่วง แล้วก็มุมนี้เนี่ยเราว่ามันไม่ค่อยจะน่าเกลียดอะไร เดี๋ยวเราจะใส่เป็นเก้าอี้อันนี้ไปอีกตัวหนึ่งละกัน บ้านมันก็จะออกมาเป็นสไตล์แบบที่น่างงๆหน่อยนะคะ ว่าแบบมันจะเป็นสไตล์อะไรเอ่ย ก็ขอให้ทุกคนเข้าใจไว้นะที่นี้ด้วยว่าเขาไม่ได้ให้อะไรเรามาเลย นอกจากว่าเขาชอบสีชมพูอะทุกคน แล้วแต่ละอย่างที่เขาให้มาคุณผู้ชมดูดิชอบตกปลาชอบร้องเพลง ชอบเต้นเนาะเดี๋ยวเราใส่สเตอริโอไปให้เขาอีกสักอันนะคะ จริงๆด้วยคุณผู้ชมสเตอริโอมันเกี่ยวกับการเต้นจริงๆด้วยอะใส่เป็นอันนี้ไปดีกว่า เนี่ยอันเนี้ยเพราะว่ามันมีสีชมพูด้วยไง ดูดีปะ <laughs> ดูน่ารักแบบแปลกๆ แล้วก่อนหน้านี้เขามีเครื่องแบบว่าตีฟองใส่น้ำด้วย เราไม่รู้ว่าจะเอาเครื่องตีฟองใส่น้ำมาใส่ดีไหม อันนี้แล้วเราก็อาจจะไม่เอาเครื่องตีฟองใส่น้ำมาใส่นะคะ คนเราจะต้องการไอ้น้ำเข้าไปทำไม หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ ห้องนั่งเล่นก็จะเต็มไปด้วยสีชมพูนะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยที่เราทุบครัวเขาทิ้งไปเนาะ เราก็อย่าลืมใส่ครัวเขาคืนด้วย เดี๋ยวเขาจะมาฆ่าเราทิ้งนะคะ ไม่น่าจะดี ทีนี้เนี่ยเราอยากได้ครัวสีชมพู แต่ดูเหมือนครัวสีชมพูจะไม่มี เราก็ขออนุญาตใช้เป็นครัวนี้นะคะ เป็นครัวแบบที่เป็นสีไม้อ่อนๆนะเนาะ แล้วก็เพิ่มในส่วนของไอแลนด์ไปให้เขาอย่างนี้เนาะ จะได้มีพื้นที่นั่งรับประทานอาหาร เพราะว่าก่อนหน้านี้ดูเหมือนจะไม่ค่อยมีพื้นที่นั่งรับประทานอาหารสักเท่าไหร่ ทีนี้เราซอสเก้าอี้สีชมพูมาแล้ว สีชมพูที่เข้ากับอันนี้ไม่มีเลยอะ่ะ มีแต่ชมพูเนี้ย ซึ่งชมพูนี้เป็นชมพูเดียวกับลำโพงนะ น่ารักมาก งั้นเราก็จะใช้อันนี้ แล้วก็ เปลี่ยนตู้เย็นให้เขานะคะ ตู้เย็นสีชมพู <laughs> เฮ้ย มีเตาสีชมพูด้วย เท่มากเลยอ่ะ ถ้าวางตรงนี้มันก็จะไม่ตรงกลาง แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก ใส่ไปตรงนี้เลยนะคะ เพราะมันน่ารักดี แล้วก็มีเตาอบสีชมพูด้วย มุ้งมิ้งมากเลย ทำไมบ้านนี้หวานแหววกันจังเลยอ่ะ เป็นพวกผู้ชายที่แบบว่าน่ารักดีนะคะ แคบิเนตนะคะ อย่าลืมใส่ขาดไม่ได้เลย บ้านเล็กขนาดนี้จะต้องมีพื้นที่เก็บของที่แบบว่าเพียงพอต่อการใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้ โอ้โห ดูดีมาก แล้วก็ข้างๆเตาอบตรงนี้นะคะ เราก็จะใส่เป็นอ่างล้างมือไปให้เขา ดูน่ารักเนาะ ดูชมพูแบบแปลกๆอะ่ะ แล้วก็เพื่อความปลอดภัยของผู้อยู่อาศัยนะคะ อย่าลืมทุกครั้งเลย Fire Alarm แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ถังขยะ ทีนี้เนี่ย ตรงพื้นที่ข้างๆตรงนี้เรารู้สึกว่ามันดูไม่ค่อยสมดุลยังไง ไม่รู้เราจะลบอันนี้ออกนะคะ ก็จะกลายเป็นว่ามีเคาน์เตอร์ 3 อันตรงนี้แทน เป็นแบบว่าเป็น island 3 อัน มันก็จะดูแบบว่าดูเหมือนอยู่ตรงกลางมากยิ่งขึ้น ก็น่าจะดีกว่าเมื่อกี้นิดนึง เพราะเมื่อกี้มันดูไม่ค่อยสมดุลกัน แล้วมันขัดใจเรายังไงไม่รู้อะทุกคน แล้วก็บอกแล้วใช่ไหมคะว่าบนเคาน์เตอร์เนี่ยอย่าลืมใส่ต้นไม้เข้าไป เพราะว่ามันน่ารักดีนะ เราอ่ะไม่เน้นการใช้งานนะ เน้นสวยงามเป็นหลัก โอ้โห สวยนะว่าไม่ได้ สวยจริง แต่มันยังขัดใจอยู่นิดนึง ตรงที่วอลเปเปอร์มันยังไม่ใช่วอลเปเปอร์แบบที่ทำความสะอาดได้ง่ายไงทุกคน เป็นไง น่ารักไหมอ่ะ น่ารักเนาะ เป็นครัวที่ดูแบบปุ๊กปิ๊กมากเลยอ่ะ โอเคนะว่าไม่ได้ นั่นแหละจบแล้วครัว ส่วนนี้พื้นที่นั่งเล่น ข้ามไปดีกว่า เขาชอบสีชมพู ส่วนตรงนี้เนี่ย พื้นที่นั่งเล่นคอมพิวเตอร์เราบอกว่าเราจะเปลี่ยนเก้าอี้ให้เขาใหม่นะคะ ก็คอมพิวเตอร์โต๊ะคอมก็ยังอยู่เหมือนเดิม แค่เพิ่มเติมคือเก้าอี้ ขอเก้าอี้สีชมพูที่แบบว่าดูสวยสุดๆไปเลย ไม่ค่อยจะมีสีชมพูที่เหมือนสีชมพูของเก้าอี้ตัวนี้สักเท่าไหร่นะ อันนี้ก็จะดูเป็นชมพูแบบที่มันอ่อนๆ แต่ก็ยังไม่ใช่ หรือว่าอันนี้คือสีชมพูเดียวกันเลย แต่ว่ามันก็จะเหมือนเก้าอี้ตัวเดิมกับที่เราเพิ่งทุบทิ้งไปนะคะ เราคิดว่า ก็น่าจะเป็นเก้าอี้แบบนี้ก็ได้ละมั้ง ก็ดูนั่งสบายดี แล้วก็งบเหลือๆนะคะ เดี๋ยวเราพื้นห้องน้ำให้เขาหน่อยเนาะ เพราะว่ามันช่างน่าเกลียดเหลือเกินตอนนี้ แล้วก็ติดไฟในห้องน้ำเพิ่มให้ด้วย อ๋อลืมอีกอย่างตรงนี้นะคะ เพื่อเพิ่มความแฟนซีหรูหราเนี่ย จริงๆแล้วเราสามารถที่จะติดไฟแบบนี้ได้ มันก็จะดูแบบว่าโอ้โห นี่มันห้องครัวอะไรกันครับเนี่ย อะไรเงี้ย ใช่ไหมทุกคนคิดเหมือนกันปะ ต้องใช่แน่ๆ หรือถ้าเกิดว่าเป็นไฟแบบนี้เนี่ย มันก็จะแบบห้อยลงมาเลย ฟาดหัวเลย แต่ก็ไม่ฟาดนะ ก็อาจจะเอามาติดบนเคาน์เตอร์ตรงนี้นะคะ ทีนี้เนี่ยจุดที่น่าเป็นห่วงก็คือทำอาหารไปแล้วแบบว่าไฟก็ไปลนกับ <laughs> ไอตัวโคมไฟแล้วมันก็คงจะไหม้อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่ใช่เรื่องของเรานะคะ ให้มันเป็นเรื่องของเขาไปดีกว่า ห้องน้ำเนี่ยดูไม่ค่อยมีอะไรน่าเป็นห่วง เพราะว่าก็เป็นห้องน้ำธรรมดา แต่ที่น่าเป็นห่วงเนี่ยคือห้องนอน น่าเป็นห่วงที่สุด คุณดูห้องนอนเขาสิ เขาแบบมีไฟ2ดวงอะเราขออนุญาตใช้สีชมพูนะคะ เพราะว่าได้ข่าวมาว่าเขาชอบสีชมพูมากเลย ปัญหาของห้องนี้คือมันมีซิมทั้งหมด 3 ตัวค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าห้องมันมีอยู่แค่นี้ เราก็น่าจะต้องทำการจัดสรรพื้นที่เพื่อที่จะให้ทุกคนมีพื้นที่ได้อยู่กันอย่างเพียงพอนะทีนี้เนี่ยเปลี่ยนพรมนิดหน่อยนะคะ เราก็อยากจะใช้พรมเหมือนเดิมนั่นแหละ แล้วก็เปลี่ยนม่านด้วย เราไม่ชอบม่านในเมื่อกี้เลยอ่ะ มันแบบมันเขียวอ่ะ ทำไมผ้าม่านต้องสีเขียวไม่เข้าใจ แล้วก็จะใช้เป็นสีขาวเรียบๆแบบนี้แทนนะคะ ก็ออกมาดูโอเคที่สุดแล้วนะ แล้วก็ตามที่เราบอกไปว่าเราอาจจะใส่เป็น bunk bed นะคะ ก็ถ้าใส่เป็นแบบนี้ไปเลยมันก็จะง่ายมากๆเลย เพราะว่าทุกอย่างก็คือเซตไว้หมดแล้ว เอาจริงมันก็ไม่ได้ดูแย่นะคุณผู้ชม มันก็โอเคอยู่นะ แต่ว่าทีนี้ เราอาจจะเปลี่ยนเตียงล่างนิดนึงนะคะ ให้เป็นเตียงนี้นี่มันก็จะมีสีชมพูแบบน่ารัก ทีนี้มันก็จะนอนได้3คนละ เขาจ้างเรามา renovate แค่ห้องนั่งเล่นนะคะ แล้วก็ทำให้เขาหมดทุกอย่างเลย เยี่ยมไปเลยจริงๆ อันนี้ก็คือความ extra นิดๆหน่อยๆแบบว่านะ เอาพรมมาซ้อนพรม เพราะว่าพื้นด้านล่างตรงบอร์ดมันก็เป็นพรมอยู่แล้ว แล้วเราก็ใส่พรมซ้อนพรมเข้าไปอีก เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาจะมีเป็นคล้ายๆกับเป็น dresser ของเขาอะเนาะ เราก็ไม่อยากไปเอาเขาออก ก็ใส่ไปให้เขาประมาณนี้แล้วก็น่าจะต้องมีไอตัวที่เอาไว้แขวนเสื้อผ้าด้วย ไม่แน่ใจว่าอยู่ในไหน แคตตาล็อกใหม่ของ The Sims คือหาของค่อนข้างยากนะคะ ของที่อยากเจอก็จะไม่ค่อยเจอ แล้วก็เขาเป็นผู้ชายนะคะ ก็อย่าลืมแขวนเสื้อผ้าผู้ชายเข้าไป ถ้าเกิดว่าเป็นผู้ชายแต่ว่าแขวนเสื้อผ้าผู้หญิงก็ไม่แปลก เขาอาจจะชอบแต่งหญิงก็ได้อะไรอย่างนี้ โอเค แล้วก็ห้องนี้เนี่ยค่ะสีสันมันจะมีแต่สีชมพูเป็นไปไม่ได้คุณผู้ชม นี่มันเป็นบ้านที่เราแต่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันขาดไม่ได้เลยก็คือต้นไม้ นี่คุณผู้ชมเริ่มพูดตามกันได้แล้วใช่ไหมคะ มันก็จะมีไม่กี่ประโยค ทีนี้เนี่ยบนชั้นนี้มันยังโล่งๆอยู่นะคะ เราจะปล่อยให้มันโล่งต่อไปไม่ได้ เพราะอะไรคะ เพราะงบเราเหลือไง เราก็จะใส่ของตกแต่งเข้าไปอีกนิดหน่อย ไม่เยอะมากนะคะ อันนี้คือไม่เยอะ ไม่เยอะเลย เมื่อกี้เราทำการเลื่อนรูปภาพมาตรงนี้นิดนึงเนาะ แล้วก็ใส่เป็น mirror เข้าไปนะคะ กระจก แล้วก็ใส่เป็นไฟดาวไลท์อย่างนี้ด้วย เพื่อไว้สำหรับแต่งตัวเนาะ เฮ้ย ก็ออกมาโอเคเลยนะห้องเนี้ย ไม่ขี้เหร่นะทุกคน โห เราทำไปเยอะมากเลยอะ่ะ ก็น่าจะเป็นประมาณนี้หวังว่าเขาจะถูกใจกัน เฮ้ย เราลืมใส่ของที่เขาชอบเลยอะ่ะ เดี๋ยวเราใส่ไปแค่อย่างเดียวก็คือเขาชอบเต้นเราใส่ลำโพงไป แล้วก็เพิ่มไมค์ให้เขาอีกตัวหนึ่ง โอเค ประมาณนี้เราเพิ่มไมค์เรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็ถ่ายรูป after ด้วย ทุกคนก็จะได้เห็นภาพที่น่าตื่นตาตื่นใจกันนะคะ ว่าห้องมันช่างเปลี่ยนไปอะไรขนาดนี้ อันนี้ก็คือในส่วนของห้องนั่งเล่น นี่ ก็ยังเห็นท่ออยู่นะ ซ่อนไงก็ไม่มิด โอ้โหห้องครัวน่ารักมาก เหมาะกับผู้ชายที่สุด คือหวานแหววอะ คือหวานแหววไปเลย แล้วเราก็เรียกเขามาดูบ้านของตัวเองด้วยนะคะ งงไปเลย ก่อนหน้านี้คือแบบเป็นอพาร์ตเมนต์ที่แบบหรูหราไม่ไหวอะ่ะ โห แต่ห้องน้ำก็ดูดีขึ้นนะ อย่างน้อยกระเบื้องก็ดูดีขึ้น มาทุกคนกลับมาบ้านแล้วนะคะ เราทำการโชว์ให้เขาดูนะคะ มาดูกันเลย เราทำการ renovate ห้องเขาแบบ โอ้โห เบิ่มเบิ่ม เชิญมาดูบ้านของพวกคุณได้เลยที่เราทำการ renovate เอาไว้ นี่เดี๋ยวเราให้เขามาดูโซฟานี้นะคะ โซฟาที่เราทำให้เขาใหม่ นี่มาดูลำโพงใหม่ด้วย แหมบอกให้มาก็มากันหน่อยเถอะขอร้องล่ะ อันนี้ก็คือ อ้าวไม่ชอบหรอ ทำไมทำหน้างั้นน่ะ ครัวใหม่ก็ออกจะสวย นี่ดูอันนี้หรือยัง คนนั้นทำหน้าเหมือนไม่ค่อยชอบเลยอะแต่ว่าเราว่ามันก็ดูโอเคอยู่นะ เป็นไงชอบไหมไอ้หนุ่ม ชอบมาก กระโดดดีใจเลย โอ้เราดีใจมากเลยนะที่เขาชอบ คนแรกผ่านไป คนที่สองเราเป็นไงชอบไหม ชอบไหม โอ้ยร้องไห้เลย คุณผู้ชายบ้านนี้ก็ดูจะชอบแบบว่าสีชมพูกันมากๆเลยนะคะ โอ้ดีจัง มาถึงคุณลูกค้าคนสุดท้ายแล้ว คือครัวสวยขนาดนี้ไม่ชอบได้ไงอ่ะ ครัวสีชมพูน่ารักจะตาย คนนี้ก็ชอบเหมือนกันนะคะ ดีใจมากเลย เป็นการ renovate ที่เป็นไปได้อย่างเยี่ยมแล้วก็สวยงาม อู้ได้ค่าจ้างมาได้904 แล้วก็ดูเหมือนจะได้โปรโมทด้วยนะคะ แล้วก็กลับมาถึงอพาร์ตเมนต์ที่เรารักกันแล้วนะคะ ตอนแรกเราว่าจะหาแฟนให้น้องอะ่ะ แต่ปรากฏบ้านที่แล้วก็เป็นผู้ชายกันหมดเลยนะคะ แล้วน้องก็ดูจะไม่ปิ๊งใครเลย ก็ไม่มี moment ดีๆ นอกจาก renovate บ้านให้เขานะคะ ก็น่าจะเป็นประมาณนั้น ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องแมรี่กันด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดการติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆในตอนหน้าๆกันเนาะสำหรับยังไงวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้า บ๊ายบาย